คำเตือน การใช้สมุนไพรควรศึกษาให้เข้าใจก่อนใช้ ผู้ป่วยโรคประจำตัวปรึกษาแพทย์ที่ใกล้ชิด สมุนไพรบางตัวอาจเกิดอาการแพ้ได้
สวัสดีครับด็อกเตอร์บนดอยสาระสมุนไพรนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มรสุมนะครับพายุหลายลูกเลยนะครับเข้ามาอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็เลย มีเรื่องนะครับเกี่ยวกับหวัดใช่ไหมครับ ทุกคนนะครับต้องหลายบ้านหลายคนหลายครอบครัวต้องเป็นหวัดนะครับวันนี้ผมจะมา ใช้นะครับในสูตรจะมาใช้ในสูตรสมุนไพรนะครับ การสุมยานะครับเป็นสูตรโบราณจริงๆเลยฮะทำมากันนานแล้วเป็นสูตรโบราณจริงแล้ว อันนี้คือสมุนไพรทั้งหมดนะครับ ที่จะ มาสาธิตนะครับก็คือ เดี๋ยวเรามาดู สมุนไพรว่ามีอะไรมั่งนะครับ เขาเรียกว่าสุมยานะครับหรือว่าอบไอน้ำนะครับอบแล้วครอบยานะครับ จะช่วยนะครับในการ ทางเดินหายใจเรานะครับ ถ้ามีอาการเป็นหวัดคัดจมูกหายใจไม่ออกนอนกลางคืนหายใจไม่ได้เนี่ยนะฮะ ก็คืออาการของหวัดนะครับการอักเสบนะครับสมุนไพรพวกนี้นะครับ จะมีฤทธิ์นะครับ แก้การอักเสบของหวัดนะครับผมก็คือเป็นหวัดเนี่ยสามารถหายได้นะครับ ไอก็หายได้นะครับ ไอน้ำมูกนะครับ แก้หวัดคัดจมูกหายใจไม่ออกเนี่ยนะฮะ มีนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนะครับ สมุนไพรเราเลยนะครับสมุนไพรในครัวเรานี่แหละนะครับ ใบกระเพรานะครับกระเพรานี่ใช้แบบสีแดงก็ได้นะครับ นี่ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เอาทั้งใบด้วยนะครับเอาใบขนาดนี้ด้วยนะครับตะไคร้นะครับ แล้วก็ อันนี้เราจะใช้ผิวมะกรูดนะครับใช้ผิวมันนะครับผิวมะกรูดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวไพลนะครับไพลนะครับหรือว่าที่บ้านผมนะครับทางบ้านผมเรียกเป้ยนะครับหรือว่าไพลนะครับอันนี้ใช้ไพลก็ได้ใช้ขมิ้นก็ได้ใช้ข่าก็ได้นะครับเรามีอันไหนเราใช้อันนั้นนะครับผมหรือว่าใช้ทั้งหมดมีทั้งหมดก็ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับหอมแดงนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นนะครับทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเหมือนเครื่องต้มยำเลยนะครับผมแล้วเราจะเอาน้ำร้อนนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเรา อย่าลืมนะเตรียมผ้านะครับไว้คลุมนะครับนี่คือผ้าขนหนูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นนะครับผม โอเคครับ อันนี้ส่วนผสมทุกอย่างผมใส่มาหมดแล้วนะหั่นหมดแล้วนะครับ อันนี้ใช้ปริมาณนะครับกะกะเอานะครับ ที่คิดว่าพอดีกับประมาณพอดีที่เราจะใช้นะครับ กับน้ำที่เราต้มมานะครับผม อย่าลืมนะครับ อันนี้ น้ำต้มน้ำร้อนนะครับ เราก็ใส่ไปเลย อันนี้นะครับ เราจะเทใส่นี้นะครับ เทเลย โอ้เนี่ยฮะ เราจะได้กลิ่นหอมแบบโอ้โหหอมขึ้นมาเลยอ่ะ อันนี้กลิ่นของสมุนไพรที่หอม กลิ่นโชยหอมมาเลย วิธีนะครับผม วิธีนะครับ เราเทน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม วิธีนะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยที่ให้เตรียมมาคือเข้าไปเลย แล้วเราก็สูดเข้าไปนะครับ สูดหายใจลึกๆ เหมือนเราหายใจอะครับ คุมไปเลย อันนี้นะครับ ใช้วิธีนี้นะครับจะช่วยนะครับสูดหายใจตั้งแต่ ทางเดินหายใจตั้งแต่จมูกเรานะฮะ ไปถึงปอดทำให้เราชื่นใจนะครับผมใช้นะครับเวลาเรามีอาการเป็นหวัดคัดจมูกหายใจไม่ออกนะครับผมหายใจไม่สะดวกนะครับหรือว่า ตอนที่เรานอนนะครับใช้ก่อนนอนเลยก็ได้ครับสูดอย่างเงี้ยนะครับผมก่อนนอนนะครับผมรับรองครับหายแน่นอนครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดยอด หายใจโล่งมากสุดยอดสุดยอดจริงๆ สุดยอดจริง อันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าการสุมยานะครับหรือว่าการอบนะครับเพื่อสูดหายใจเอาไอของสมุนไพรเข้าไปนะครับเพื่อแก้หวัดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับก่อนนอนนะครับ อย่าลืมนะครับ เราก็กินน้ำนี่เลยนะฮะ เราก็ตักน้ำเนี่ย ซดไปด้วยนะครับผม จิบๆไปก็ได้ครับ อันนี้จะช่วยถึงภายในเลยครับ โอเคครับ นี่คือวิธีโบราณนะครับการสุมยานะครับแก้หวัดนะครับแก้หวัดคัดจมูกนะครับน้ำมูกไหลแก้ไอนะครับ ได้หมดนะครับที่เกี่ยวกับหวัดที่เกี่ยวกับอาการอักเสบของหวัดนะครับผมวิธีโบราณที่ใช้ได้ผลนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมก็ฝากนะครับด็อกเตอร์บนดอยนะครับสาระสมุนไพรนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนี่คือวิธีนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับแล้วก็มีไอเดียดีๆอีกหลายๆอย่างนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับด็อกเตอร์บนดอย สาระสมุนไพรนะครับบ๊ายบาย